ไม่รู้ฟังเรื่องก็เข้ามา กับการเธอเรา พยายามจะเชื่อได้เท่านั้น กูจะควรจะมา ไม่ต้องคุยกันบ่อยครับไม่ต้องคุยกันบ่อยครับเอาหัวหน้าก็ไม่อยาก เพราะเราโดนเขาแล้วเท่ากัน แล้วไงว่ากันไปกัน ไม่ต้องคุย
สี่
แท้แดนวันนี้เรามาแข่งกันในงานที่ไหน
งานที่ไหนครับ
ที่ไหนไม่มีใคร
เซ็นทรัลอยุธยา
เซ็นทรัลอยุธยางาน music งานมีงาน
งานชื่องานอะไรมีใครรู้บ้างอยุธยามิวสิก
อยุธยามิวสิคคอนเทสต์ครั้งที่
อยุธยามิวสิคคอนเทสต์
4
ครั้งที่ 4เป็นไงบ้างครับผม วันนี้
ภาคเอยินดีครับ
สบายๆฟินๆชิลๆเฮ้ยพร้อมกับเต้นระวังมือนะเดี๋ยวเล่นไม่ได้นะเบสพร้อม ต่อยเบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นเบสกับ กีตาร์ไม่ได้นะมือซนนะ โอมต่อยแทนไปเลยให้โอมต่อยแทนไป
ผมก็ตีกลองนะ
โอมก็ตีกลองอีกอ่ะ
พร้อมอย่าห้าวอย่าห้าว
โอเคนี่ก็เล่นเครื่องเล่นไปจน
ห้าวมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราได้รับคัดเลือกจาก103วงในการ
103 วง
ส่งคลิปมีแต่ทีมแข็งๆทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ๆเก่งๆกันทั้งนั้นเลย แต่ไม่เป็นไรหาประสบการณ์
ก็ดี ก็ดีจะได้รู้สึกไม่ต้องกดดัน
ถ้าได้ รางวัลเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นกำไรถ้าไม่ได้ก็ไม่ขาดทุนเนาะ
ถ้าไม่ได้ก็เป็นสร้อย
<laughs>
มันไม่
แสดงความกดดันใช่ไหมครับแล้วก็เพลงที่สองแสดงความสนุกสนานคึกคักร่าเริง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตื่นเต้นแทนลูกๆเลย
ก็ถือว่าเลือกมาได้ดีแล้วก็เข้าใจเพลงที่เลือกมาทำได้ดีนะครับเรื่องการแต่ว่ามันพักตรงเบสมันเตี้ยมันไม่ได้มันต่ำกว่าที่เยอะ เดี๋ยวพี่ว่าผมพูดถึงตรงนี้ นะครับไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของมันต้องมีเกียร์หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับก็แล้วก็อีกอันหนึ่งเพลงที่สองเนี่ยพอเราได้ดีไซน์ได้อะไรดีนะ
เบาๆนะเฮ้เบาๆนะ
เรา ร้องไม่ทันจริงๆพอมันได้ดีไซน์เราน่าจะมีการแบ่งช่วงหรือว่าคอรัสหรืออะไรมาช่วยมันก็จะสมบูรณ์แบบขึ้นนะ
และตอนนี้กันนักร้องนำนักดนตรีวงฮิปฮอปที่เราแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับ DNA
สวัสดีเจ้าอยุธยา สมาชิกวงมาแล้วครับ มือกีตาร์น้อง มือเบส มือกลอง ขอเสียงคนมีความรักหน่อยครับ ยืนอยู่คนเดียว ฉันแล้วฉันเปลี่ยวหัวใจ ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม เสียงหัวใจและเธอ และฉันคงทนต่อไปไม่ไหวคงต้องมีใครมาดูแลหัวใจ มาทนต่อไปไม่ไหวและเสียความและฉันคิดความรัก หัวใจ อยากรู้ มีใครมาฝากเอาไว้ ยืนอยู่คนเดียว ยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม บางครั้งก็เกินที่จะทนไหว แต่ฉันคงทนต่อไปไม่ไหวคงต้องมีใครมาดูแลหัวใจมาท ต่อไปไม่ไหวและจะบอกว่าฉันคือความรัก แต่หัวใจ โอ้ และจาก คงมีใครจะมารักเอาไว้ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันไปฟังที่หัวใจ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันที่จะรัก ตลอดไป ขอเสียงให้น้องเต้นมือกีตาร์หน่อยครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงด้านซ้าย และด้านขวาล่ะ ขอเสียงกรรมการหน่อยครับ ใครมีแฟนขึ้นบนบ้างครับ พร้อมกันหรือยังครับ กรรมการพร้อมไหม เพลงต่อไปสตรีอ่อนแอ เปิดกับเช้าวันที่ดอก เข้าไปใจหรือเปล่า สาเรื่องยาว เบาๆหน่อยได้ไหม น้องอยากลองน้องอยากจะรู้ ไม่มีความใจ ให้เพื่อนสักคนมันจะเกิดทนไว้ ประสาทจะมีได้แล้ว มันจะจากที่ก้าวมอง บอกตรงๆมันยังอยากจะไหม มันเราจะรักที่ควรเชื่อได้ ไม่จากพูดว่าไม่ได้นะ ไม่รู้จักเรื่องรักได้นะ กับอยากจะเดาได้ ไม่ทำเรื่องก็ได้นะ พูดควรทำไม ไม่ต้องถึงกันไปนะไม่ต้องสู้กันไปนะเอาก็มาว่าไม่อยากฟัง มันเราโตแล้วเข้าใจ เชื่อได้ก็ทำไปนะ แต่พอเทว่าบางอะไร มันจะโทรโทรหาเลิกคู่ประชดกันเป็นประจำ ฉันจะเธอนอกจากยุ่งยากตลอดยุ่งยากอย่างนี้ ไม่มีหรอกความไว้ใจให้เพื่อนสักคนมันเกิดทนไว้ประสาทจะมีได้แล้ว ไม่ต้องการที่กล้าบอก ไม่บอกตรงมันยากใช่ไหม มันเราจะรักที่ควรเชื่อได้ไม่ใช่พูดว่าไม่เลิกกันไม่รู้จักเรื่องได้นะ ต้องอยากตายกันนะ ไม่ทำเรื่องเลิกได้นะ พูดจะควรทำไม ไม่ต้องถึงกันก่อนนะไม่ต้องห่วงกันก่อนนะเอาก็ได้ว่าไม่อยากฟัง คนเราโตแล้วเข้าใจ แต่ก็ต้องไปเยอะ ไม่รู้จักเรื่องราวได้นะ ต้องจากเธอเท่านั้น ไม่ทำเรื่องก็ได้นะ พูดจะควรทำไม ไม่ต้องหึงกันก่อนนะไม่ต้องห่วงกันก่อนนะเอาว่ารักไม่อยากไป คนเราโตแล้วเข้าใจ แต่ว่ากันไปนะ ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหม
ขอเสียงปรบมือดังๆกับ DNA ปรบมือดังๆเลย
โย่ โย่โย่โย่โอ้ย
โอ้โห
บอกแล้วว่ามันเดือด
เล็กพริกขี้หนูจริงๆกับคุณขาที่ฉันนั่งดูบอกอุ้ยดูอายุรวมกันนะนั่นน้อยกว่าอายุดิฉันอีกนะคะเนี่ย
อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าปกติเนี่ยเราจะจัดประกวดเราแบ่งเป็นรุ่นมัธยมอุดมศึกษาแต่ปีนี้เราไม่แบ่งรุ่นเราใช้จำกัดอายุก็คืออายุไม่เกิน20เมื่อตะกี้
ค่ะ โอ้โห ค่ะ เมื่อกี้ค่ะ
ตื่นเต้นเมื่อสักครู่เราเห็นไปแล้วที่มหาลัยปี
ค่ะ อ่าฮะ
2วงนี้เด็กที่สุดปอะไรจ๊ะ
ป.6 ครับ
ป .6 ปอะไร
เออเลอ
ป.4 ครับ
เอาป .4
ป .4 ปอะไร
ป.5
ป .5
อ่ะปอะไรลูก
ป.6 ครับ
ตายป.4 เอาปรบมือดังๆหน่อยแล้ว เอาละค่ะกรรมการขาปราณีน้องๆด้วยนะคะเรียนเชิญท่านที่หนึ่ง performance เป็นอย่างไรบ้างกับพี่ก๊อฟขา
พูดไม่ออกเลยครับ
เป็นยังไงฮะ
โอ้โหคือมันมีทั้งความน่าเอ็นดูและความอันตรายอยู่ในตัว คือถ้าเปรียบเป็นเหมือนมือสังหารเนี่ยก็สามารถฆ่าศัตรูด้วยส้อมได้อะ
ค่ะ โอ้โหตายแล้ว
ว้าวจอห์นวิกจอห์นวิก
คือมีอาวุธแค่นั้นก็ฆ่าก็
นั่งกินอยู่เอาซ้อมเด็กอนุบาลแทบตายเลยเออ
ใช่รู้จักอาวุธของตัวเองได้อย่างดีและใช้ได้ดีครับคือต้อง มันไม่เอาอายุมาเป็น ข้อได้เปรียบในการตัดสินต้องทำได้ดีอยู่ดี
ค่ะ
คือเล่นกัน3 ชิ้นแต่มันแน่นมากเลยอ่ะ พี่ไม่ได้มีความรู้ทางดนตรีมากนะแต่ว่าพี่รู้สึกชื่นชมแล้วก็รู้สึก ชอบมากๆแล้วก็ ข้อหนึ่งที่มันต้องได้เปรียบไม่ได้คือความเป็นเด็กมันมีความบริสุทธิ์อยู่ครับเหมือนน้องๆเนี่ยเล่นกันด้วยความสนุกสนานเต็มที่ไม่รู้ว่าในหัวคิดอะไรอยู่นะแต่ว่ามันเหมือนพี่ดูน้องๆวิ่งไล่เตะบอลพลาสติกในสนามอะมันมีความสนุกอย่างนั้นอะไม่ได้เขาไม่ได้คิดว่าเขาเล่นดนตรีประกวดอยู่อะ
ค่ะ
มันโชว์ออกมาทั้งหมดเลยครับ ก็ขอให้รักษาความสนุกอันนี้ไว้นะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นแล้วก็ต้องชื่นชมไปที่ครูผู้ฝึกสอนด้วยเชื่อว่าต้องมีครูฝึกสอนแน่ๆอย่าบอกว่ามานั่งรวมตัวแล้วซ้อมกันเอง
เดี๋ยว
น้อง
มีครูสอนไหมลูก
นะครับ
ใส่หัวใครสอน
พ่อสอนค่ะเลิศในสายเลือดจริงๆ
โอเคครับ
พ่อผมมา
ให้น่ารักน่าสนุกทุกอย่างเลยครับ เป็นโชว์ที่มีความสุขมากนะครับครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆนะ
อิ่มเอมนะคะ ขอบคุณท่านครูใหญ่ใจดีของเราค่ะต่อมาค่ะท่านรองผอ.เป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้เห็นพี่ว่าน
ค่ะ
แบบน้ำตาคลอแบบเอามือป้องหน้าอย่างนี้แบบมันปลื้มปริ่มมันอิ่มเอมมันยังไงฮะพี่ว่าน
เชิญค่ะ
คือจะบอกว่าพอน้องขึ้นเพลงแรกมาคือมันจะเป็นเพลงที่ว่ากับโทนี่เราก็จะคุ้นอยู่แล้วมันเป็นเพลงที่เราร้องมาตั้งแต่เด็กอะแต่น้องเล่นกันเหมือนประสบการณ์อายุเท่าเราอะ และนักร้องก็คือร้องอินเหมือนผ่านชีวิตมา25 ปีนะคะ
เดี๋ยวนะครับป.4 เองนะครับท่านขา
จริงทั้งวงเนี้ยเหมือนซ้อมมา 20 ปีมันอยู่มาด้วยกัน 20 ปีนี่พูดจริงๆเพราะว่า
คือซ้อมกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
เหมือนซ้อมกันมานานแล้วอะไรเงี้ยนักร้องนะคะร้องตรงมากแต่ว่าก็จะมีเรื่องความสั้นยาวของคำอย่างเช่นคำที่ต้องสั้นน้องจะร้องย้วยนิดนึงหรือว่าคำที่ต้องกระชับน้องก็คำที่จะต้องยาวน้องจะร้องห้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงเร็วอาจจะต้องซ้อมให้มันกระชับกระชับกระชับมากกว่านี้อีกนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นข้อแนะนำไม่ได้เป็นข้อตินะมันคือเรื่องของอนาคตที่กำลังจะเกิดนะคะ ก็คือเรื่องของเสียงอีกไม่กี่ปีเนี่ยน้องจะมีช่วงเวลาที่เสียงมันจะต้องเปลี่ยนเข้าใจใช่ปะอ่ะเสียงมันจะแตกหนุ่มเว้ยซึ่งอยากให้ซ้อมอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะต้องเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ซึ่งการร้องเพลงเนี่ยมันจะยากหรือง่ายอ่ะ ก็อยู่ที่น้องเลยว่าน้องยังสนิทกับร่างกายตัวเองเหมือนตอนน้องอายุเท่านี้ไหมถ้าในอีก5 ปีข้างหน้าก็คือลองซ้อมไปเรื่อยๆซึ่งถ้าน้องยิ่งสนิทกับร่างกายตัวเองเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะ น้องก็จะร้องเพลงได้อย่างมีความสุขแบบจะไม่รู้สึกตกใจกับการเปลี่ยนของเสียงซึ่งตอนนี้น้องจะขึ้นเสียงสูงเท่าไหร่ก็ได้อยากจะร้องว้ากหรืออยากจะทำอะไรมันได้หมดเพราะเสียงเราเปิดแต่พอเสียงแตกมันก็จะมีเงื่อนไขต่างๆซึ่งแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นการบ้านของน้องที่จะต้องทำไปตลอดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะแล้วก็ หลังจากวันนั้นน่ะก็มุ่งหน้าหาสไตล์ของตัวเองนะคะพี่เชื่อว่าน้องเองแล้วก็ทั้งวงของน้องเองอร่อย
มีการพึมพำพี่โทนี่
อ้าว พี่โทนี่บอกแล้วฉันพูดอะไร
พี่โทนี่เป็นไงคะวันนี้อร่อยอยู่ไหมคะ
โดนแย่งไปซะแล้ว ใช้คำว่าร่อยแรงก็ได้
ร่อยแรง
ได้แรงอกได้แรงอกเป็นไงบ้างคะ
โอ้โห ได้แรงอกจริงๆโอ้โห เหมือนนั่งดู AC/DC อะไรเงี้ยแบบ
โอ
ค้วามเก๋าความโอ้โหมันไม่เกี่ยวกับอายุจริงๆครับ แล้วก็ทุกคน perform กันด้วย จิตวิญญาณอะ DNA เขาจริงโอ้โหแบบ
DNA ถูกว่า
ได้เรื่องมากแล้วก็ มีอยากจะชมคือชมทุกคนเลยละกันอย่างพี่มือกลองเนี่ยสำเนียงดีมากลูกตีได้ใช่มากๆแล้วก็ตีสนุกแล้วในขณะเดียวกันที่เพื่อนวิ่งวุ่นเราก็คอยควบคุมสถานการณ์ได้ดีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเนาะแล้วก็พี่มือเบสเองก็ เขาเรียกว่าอะไร ถึงแม้ว่าเราจะใช้ pick แต่ dynamic ก็คุมได้ดีแต่พี่ฝากเพลงที่สองนิดนึงเพราะว่าถ้าเราแรงไปใช่ไหมเสียงมันจะแบบไม่ออกโน้ตมันจะไม่ออกมันจะออกเป็นปักปักปัก แค่ช่วงนั้นที่เหลือค่อนข้างไปกับทุกคนได้ดีเนาะส่วนพี่มีกีตาร์เนี่ยโอ้โห จี๊ดจ๊าด
น้องเล็กของวงครับป .4
โอ้โห ป.4 พี่ยังดีดหนังกระติกอยู่เลยลงเอ้ยยังไม่ดีดกีตาร์เลยโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบการณ์ที่เขาจะเหยียบเอฟเฟกต์แล้วออกมาโซโล่ข้างหน้า แล้วกลับเข้าไปเหยียบ preset ใหม่โอ้โหร้ายกาจแล้วด้วยความ มันเป็นวงเครื่องน้อยนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าน้องๆสามารถทำให้มันครอบคลุมกันได้ดีมากสำหรับวงเครื่องน้อยๆแล้วสุดท้ายก็พี่นักร้องค่อนข้างเอาอยู่มากร้องตรงมากลูกแล้วก็ให้ ทำตามการบ้านของพี่หมอว่าน พี่บอกเลยว่าวงนี้อนาคตไกลเลยครับก็เจ๋งมากครับ DNA สุดยอด
สนุกอร่อยนะคะ
ร่อยไหม
ปรบมือดังๆให้กับ DNA ค่ะ
อ่ะฝาหันเดินลงไปเลยฮะ อ้าว ไปลงทางโน้นลง
เป็นข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าอายุไม่ได้จำกัดความสามารถอย่างแน่นอนค่ะ
ปลื้มอกปลื้มใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมเพิ่งรู้ว่ามือกีตาร์เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
หลานผม
อ้าวจริงเหรอคะ
คือพ่อเขาเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยแต่ประเด็นรู้เมื่อกี้นี่เองเจอกันเมื่อกี้ <laughs> ว่าเอ้าลูกเหรอ
จนใต้คำต่อ
เออนะฮะ
เอาละค่ะวงต่อไปของเราเตรียมตัวเซ็ตขึ้นแล้วค่ะเดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย
สองวงสุดท้ายให้พลาดเด็ดขาดเลยนะครับผมบอกเลยว่าสองวงนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม
ค่ะ
เจ๋งมากครับครับเจ๋งมากครับ
ไม่ใช่ชยามิชัยเลย
เอาไปได้
แต่ มาตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจน้องๆของเราขอบคุณทุกท่านที่ยัง
จบแล้วครับ เป็นไงบ้างครับเต้น เหนื่อยครับ โอเคไหมครับ music พร้อมโอมโอเคไหม ได้นะ ทำได้ดีทำได้ดีครับผมทำได้ดีครับ ทำได้ดีครับ เอ้ยอันนี้ก็ทำได้ดีจริงๆเลยคันนี้ ตังไงโอเค เฮ้ยเกินไป
อ่ะขวัญใจโบ๊ทเท้าก่อน
ขวัญใจบอสเท้าค่ะตกของเป็นตกเป็นของ DNA ค่ะ
เดียนา
มาข้างเวทีเลยมีอีกขวัญใจลูกสาวตกเป็นของ ชูโบค่ะ
ชูบอจากศรีสะเกษ
ข้างเวทีเลยข้างเวทีเลย
ไปข้างเวทีเลยอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญวงที่เหลือนะครับผมทั้งExtrovert Not Fake ปลายแถวอรไทยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายภาพหมู่กันสักนิดนึง
เชิญค่ะหนึ่งภาพน้ำหนึ่งสองสามเฮ้พร้อมกันหนึ่งสองสามเฮ้
วง
ขอบคุณค่ะ เอาเซตสองต่อไปเซตแจกของสปอนเซอร์เด็กๆอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
แจกมาแจกไว
ถือสปอนเซอร์ก่อนไว
ไวไวว้าว
ไม่ได้ให้แค่นี้นะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวให้แบบ
ไวไวว้าวเนี่ยถือข้างป้ายรางวัลถือข้างป้ายรางวัลป้ายรางวัลอยู่ไหนไปถือข้างๆส่งมาส่งมา ถือยังไงก็ได้ตามสบายถือข้างๆป้ายรางวัลมา ครบแล้วนะ ช่างภาพสื่อมวลชนยายหนูตะหนูลูกถือไวไวชัดๆลูกนี่ก็ต้องจะเรียกผิดให้ได้เลย
นี่คือไวไวว้าวครับผู้สนับสนุนของเรา
อ้าวไวไวว้าวใส่ท่าหน่อยแล้ว
เย้
อ้าวไวไวว้าววิดีโอ1 2 3เฮ้ เฮ้ชนะแล้วโว้ยโอเคต่อ
ได้ค่าหมูกระทะแล้ว
เซตต่อไปรวมหมดเลย
เซตต่อไปเป็น
เดี๋ยวรวมหมด
วงที่
วงนี้ไม่ได้รางวัลด้วย
เดี๋ยวเชิญทุกวงมาด้านหน้าเวทีนะครับมาด้านหน้าเวทีเลยถ่ายข้างล่างใช่ไหม ใช่ไหมทุกวงเลยครับแล้วเดี๋ยวรับ ด้านหน้าเวทีเลยนะฮะ gift set จากไวไวว้าวนะครับ แล้วเดี๋ยวมีมอบให้อีกนะมากันก่อน
เชิญค่ะเชิญทุกวงเลยค่ะ
อย่างที่พี่โทนี่พูดนะแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของการแข่งขัน
ถูก
แต่ว่าสิ่งที่เรามุ่งเน้นก็คือความเป็นเลิศทางด้านดนตรีนำข้อผิดพลาดที่กรรมการแนะนำเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรากลับมาเจอกัน Central อยุธยา Music Contest ครั้งที่ 5 นะฮะ
เรียนเชิญทุกวงเลยนะคะ เซ็นทรัล เนเนติก้ามาเป็นปลายแถวปลายเดชูมอน็อตเฟสอรไทยเดกาวิตี้ดีเอ็นเอเอ็กโชเวอร์
Nevertheless
เดี๋ยวว่าเดอะเลสนะคะทุกวงเลยเรียนเชิญค่ะ
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กเราด้วยนะอยากไปดู
ย้อนแฮชแท็กหน่อยแฮชแท็กว่าไง
Central อยุธยา Music Contest 4 นะอย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวจะเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok ใช้แฮชแท็กเดียวกันหมดนะฮะ
มาลูกมาลูกเดี๋ยวพี่เอากันนะเขาจัดแจงให้เดี๋ยวเขาจัดแจงให้ พร้อมไหมจ๊ะ ว่าไปว่าไป เด็กๆยืนค้างไว้ลูก ปลาดุกจับปูใส่กระด้ง ขยับไหมขยับไหมขยับไหม ขยับไหมเอาวะฟังตากล้องฟังตากล้อง
นี่คือ 12 วงจาก 103 วงครับแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะ
ยังไง
เหยียบมาหน่อยลูก
ยังไงให้ตัดขึ้นไปใช่ไหมตากล้องเอากี่คน
ขยับ ขยับ ขยับขยับ
ขยับทั้งหมดเลยเหยียบขวาเหยียบขวาทำลงเหยียบขวาทำลงมาภาพจะได้สวยๆเสร็จที่ยืนด้านหน้าเวทีเฉียงตัวหน่อยลูกเฉียงตัวยืนซ้อนบ่ากันหน่อย
ผมว่า ไล่ตากล้องไปถ่ายหน้าโรงหนังดีกว่าจะได้ว่างๆ
ตากล้องว่าไงได้ยังจ๊ะเฮียว่าได้หนูว่าได้ทั้งหมดมองกล้องใหญ่ค่ะ
กล้องหลักนะครับพี่หล่อๆนะพี่หล่อๆเสื้อดำนะ
กล้องหลักที่อยู่บนเก้าอี้ มองกล้องนับ1 2 3ใส่ท่า1 2 3ไป
เย่เย่เย่
เอาต่อไปวิดีโอนับ1 2 3เอพร้อมกันเขย่ารางวัลด้วยลูก1 2 3
เฮ้ สุดยอดมากๆครับ
เฮ้
และสุดท้ายปรบมือให้กับทั้ง 12 วงในวันนี้ครับ
เลิศสุดๆเลยงานวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราค่ะไว้ไว้ว้าวค่ะ
ชูการเพชรช็อปครับ
บอสเฮาส์ Event Organizer Light and Sound ค่ะ
และ นุซาวเอนเตอร์เทนเมนต์ครับอ้าวเชิญลงด้านล่างได้เลยนะฮะ
นะคะและขอบพระคุณฮอใหญ่ๆเลิศๆจากเซ็นทรัลอยุธยา
อย่าลืมนะครับผม